เขาพูดกันว่าเมืองไทยเนี่ย โง่ชอบอวดรวย ทั้งที่คนไทยจนจะตายกันหมดแล้ว ดูเหมือนว่ามีขบวนการของต่างชาติมาเอาคิวเป็นอาชีพ และมีคนจากประเทศเพื่อนบ้านมารักษาฟรี โดยทำบัตรต่างด้าวปลอม นี่ทำกันเป็นกระบวนการ แล้วที่น่าเจ็บปวดมันตรงนี้ อาชีพที่ทำรายได้สูงกว่าบุคลากรการแพทย์ในโรงพยาบาลจุฬาคืออาชีพอะไรรู้ไหมครับ อาชีพล่ามต่างชาติครับ ล่ามต่างชาติที่ขนคนไข้มาจากประเทศเพื่อนบ้าน รายละไม่ต่ำกว่า10คนต่อวันต่อล่าม1คน เขามีรายได้จากคนไข้ต่างประเทศรายละ500วันหนึ่งก็เกิน 5,000 ล่ามของแต่ละชาติมีมากมาย อันนี้หมอที่โรงพยาบาลจุฬา มาบอกหลังไมค์ ฉะนั้นด้วยเหตุนี้คนไข้ที่นั่งรอหมออยู่จึงเป็นคนจากประเทศเพื่อนบ้านประมาณ 50% คือครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็คือ รายจ่ายมันเพิ่มเพราะรับคนไข้จากต่างประเทศมาตรึมครับ การทำคลอดทำให้ต่างชาติมากกว่าคนไทยครับ รู้กันทั้งภูมิภาคเอเชียว่ามารักษาที่เมืองไทยแค่บอกว่าไม่มีเงินก็รักษาฟรีครับ ตอนนี้ข่าวสารกระจายไปทั่ว จัดเป็นธุรกิจข้ามชาติใหญ่โตมาก ทำบัตรเสร็จ ตรวจสุขภาพเสร็จ หางานทำได้เลยเพราะเศรษฐกิจบ้านเราดีกว่าประเทศของเขา นี่ ศิริราชก็บอกว่าขาดทุนโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลท้องถิ่นโรงพยาบาลชุมชนขาดแคลนไปหมด หมอพยาบาลเภสัชรังสี บุคลากรอื่นๆทำงานกันหนักมากครับ เศรษฐกิจไทย ระบบสาธารณสุขไทยจะล่มในไม่กี่ปี ตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมขนคนเข้าประเทศกำลังเติบใหญ่ทั้งในลาวกัมพูชาพม่า แอฟริกันยังมาเลยครับ ถูกแย่งคิวโรงพยาบาล ถูกแย่งงานแย่งที่ขายของแย่งที่นั่งในรถเมล์ แย่งนั่งรถไฟฟ้าฟรีรถไฟฟรี ยึดสวนสาธารณะ ผู้บริหารสภากาชาดครม.ต่างๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยมายืนเข้าคิวตอนตีสี่ ปัญหาของประเทศนี้คือ ผู้นำผู้ตัดสินใจผู้วางแผน ไม่ได้ใช้ชีวิตสัมผัสทุกข์ยากของประชาชน ก็เลยตัดสินใจผิดไปเยอะ เมื่อเห็นต่างชาติเยอะมาก ผมก็ออกมาเดินดูรอบนอกนี่ในไลน์เขาว่าอย่างนี้ ไปแถวร้านกาแฟขายลาเต้นั่นแหละครับโอ้โหเจอเลยครับ ในกระบวนการมีผู้กำกับงานแต่งตัวดีมาก ผมฟังภาษาออก เจ้าหน้าที่รัฐบาล ของประเทศเพื่อนบ้านก็มี กำลังคุยกันถึงว่าจะมาอีกหลายระลอกจะผ่านด่านต่างๆมายังไง ดูแล้วมีความสุขเขากำลังทำงานให้ชาติของเขา ส่งคนมารักษาที่ไทยฟรี ขำที่สุดไทยดูทุเรศทุกขเวทนา วันนี้คุยกับพรรคพวกที่รู้เรื่องดีจะได้รู้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันน่ากลัวเขื่อนความมั่นคงของประเทศกำลังจะพังแล้ว นี่ ปัญหาคือคนต่างด้าว มาแย่งคิวคนไทย แล้วทำบัตรปลอมกันขึ้นมา หมายถึงว่าบัตรที่มีสิทธิ์เนี่ยทำปลอมกันขึ้นมา ทำกันเป็นกระบวนการ ไม่ได้แค่ว่าเรามีมนุษยธรรมเห็นแก่มนุษยธรรมอย่างเดียวหรอก แต่ทำกันเป็นกระบวนการ มีรายได้กันเป็นกอบเป็นกำ แล้วในภาวะที่คนไทยก็ถูกแย่งคิว ถูกแย่งงาน นี่ยังไม่นับรวมระบบการศึกษานะครับ ที่ลูกคนต่างด้าวมาแย่งที่นั่งเรียน แข่งกับลูกคนไทย มาแย่งที่นั่งลูกคนไทยในห้องเรียน เยอะแยะไปหมดเวลานี้ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ